สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ แวร์ อิส วัด วัด ในคลิปนี้ทางรายการของเราจะนำพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมกับวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในบรรดาของวัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณกำแพงเวียงชั้นในของเชียงใหม่ นั่นคือวัดพระเจ้าเม็งรายครับ วัดพระเจ้าเม็งราย เป็นวัดที่มีความสำคัญอยู่คู่กับนครเชียงใหม่มายาวนานกว่า 700 กว่าปี และยังเป็นวัดพระอารามหลวงแห่งที่ 3 ที่พญามังรายทรงสร้างขึ้น และภายในวัดยังประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ อันทรงคุณค่าของชาวล้านนา ได้กราบไหว้สักการะและทนุบำรุงรักษาให้อยู่คู่เวียงเชียงใหม่สืบไปครับ ในบริเวณของวัดพระเจ้าเม็งรายนั้น มีพระวิหารเป็นแบบล้านนา ภายในพระวิหารมีพระพุทธรูปสำคัญประดิษฐานอยู่ พระวิหารหลังนี้ได้มีการบูรณะซ่อมแซมเมื่อปีพุทธศักราช 2510 และได้พบจารึกผอบเงิน ฝังอยู่ใต้ฐานพระประธานในพระวิหาร จารึกด้วยตัวอักษรไทยยวน หรืออักษรพื้นเมือง จารึกวัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ เดิมชื่อวัดคานคอด สันนิษฐานคงจะเพี้ยนมาจากคำว่า กาละกอด ซึ่งเป็นนามเดิมของวัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ แล้วในพระวิหารแห่งนี้มีพระพุทธรูปทองสำริดปางมารวิชัย สูง 134 เซนติเมตร หน้าตัก 86 เซนติเมตร ประดิษฐานอยู่บนแท่นแก้วในวิหารแห่งนี้ ข้อความจารึกที่ฐานพระพุทธรูป จารึกว่า ปีพุทธศักราช 2012 ซึ่งเป็นปีที่อยู่ในระหว่างราชการของพระเจ้าติโลกราช และยังมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย อีกหลายองค์ที่เป็นรูปแบบของพระพุทธรูปปางมารวิชัย ในต้นพุทธศตวรรษที่ 21 แห่งตยครับ วัดพระเจ้าเม็งราย เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่เลขที่ 21 ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ทั้งหมด 4 ไร่ 3 งาน กับอีก 3 ตารางวา ได้รับอนุญาตตั้งวัดในปีพุทธศักราช 1839 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 1839 เช่นเดียวกัน ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น วัดพระเจ้าเม็งรายมีนามเดิมว่าวัดคานคอด หรือวัดกาลกอดนั้น ตามตำนานกล่าวไว้ว่า เมื่อปีพุทธศักราช 1839 ถึงปีพุทธศักราช 1840 พญามังรายได้ทรงสร้างเวียงขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ทางทิศตะวันตกของเวียงกุมกาม คือเวียงเชียงใหม่ เมื่อได้สร้างเวียงเชียงใหม่เสร็จสิ้นแล้ว ก็ทรงดำริที่จะอัญเชิญพระพุทธรูปหล่อไว้นั้นมาประดิษฐานไว้ณที่วัดเชียงมั่น จึงสั่งให้ข้าราชบริพารไปหามเอาพระพุทธรูปยืนองค์หนึ่งจากเวียงกุมกามมา แต่บังเอิญพอเดินทางมาถึงท้ายเวียง ไม้คานที่ใช้หามพระพุทธรูปนั้นเกิดหักคอดลง พวกข้าราชบริพารจึงนำความได้กราบบังคมทูลให้พญามังรายทรงทราบ พระองค์ถือเป็นบุพนิมิตอันดี จึงทรงมีความปรารถนาที่จะประดิษฐานอยู่ณที่บริเวณแห่งนั้น จึงโปรดให้สร้างอารามขึ้น เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ แล้วเรียกชื่อวัดว่ากาลกอด ซึ่งอาจจะมีความหมายว่าไม้คานที่หาพระพุทธรูปมาคอดมากร่อน จนบ่สามารถหามพระพุทธรูปต่อไปได้ แล้ววัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ นอกจากจะมีชื่อเรียกว่าวัดกาลกอดแล้ว ยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่ง คือวัดศรีสร้อยท่าแจ้ง แต่บ่ทราบถึงที่มาและความหมายอันแน่ชัด แล้วในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ได้มาเปลี่ยนชื่อวัดใหม่ตามชื่อผู้สร้างวัดในปีพุทธศักราช 2470 นามว่าวัดพระเจ้าเม็งราย แล้วภายในบริเวณวัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ มีเจดีย์ทรงระฆัง เรือนธาตุสี่เหลี่ยม มีซุ้มพระพุทธรูปทั้งสี่ด้าน แล้วยังมีต้นมหาโพธิ์ที่พญามังรายได้รับต้นหน่อที่สืบหน่อมาจากพุทธคยา โดยกษัตริย์แห่งประเทศศรีลังกาในสมัยนั้น พญามังรายได้ทรงปลูกต้นหน่อมหาโพธิ์ด้วยพระองค์เอง พร้อมกับสร้างวัดพระเจ้าเม็งราย ปัจจุบันนี้มีอายุยืนยาวกว่า 700 กว่าปี๋ และยังมีอุโบสถซึ่งตั้งอยู่หลังพระวิหาร ซุ้มประตู๋ซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่ในแบบฉบับอุโบสถเดิมแหมตวยครับ แล้วอีกเสนาสนะตี้สำคัญของวัดพระเจ้าเม็งราย คือพระวิหารหลังเก่า อันเป๋นตี้ประดิษฐานพระเจ้าค่าคิงพญามังราย พระเจ้าค่าคิงพญามังราย คือพระพุทธรูปปางลีลาห้ามญาติ ซึ่งเป๋นพระพุทธรูปยืนสมัยต้นของเมืองเชียงใหม่ ตี้สำคัญองค์นึ่ง หล่อด้วยทองสำริด ฝีมือสกุลช่างเชียงแสน องค์พระพุทธรูปสูงประมาณ 450 เซนติเมตร ต๋ามภาษาเหนือ ภาษาล้านนา กำว่าพระเจ้าหมายถึงพระพุทธรูป กำว่าค่า แปลว่าเท่ากับหรือเสมอ แล้วกำว่าคิง แปลว่าตั๋วคน บางตำราบอกว่าพระเจ้าค่าคิงนั้น อาจสร้างต๋ามขนาดเท่ากับตั๋วของผู้สร้าง คือพญามังราย แต่บางตำราบอกถึงกำว่าค่าคิง อาจจะบ่ได้หมายถึงองค์ของพระพุทธรูป ซึ่งมีขนาดเท่าองค์ของพญามังราย แต่อาจจะหมายถึงพระพุทธรูปประจ๋ำพระองค์ของพญามังรายก็เป๋นได้ แต่ก็อาจจะเป๋นไปได้ว่าพระเจ้าค่าคิงพญามังรายนี้ คือพระพุทธรูปตี้แทนความศรัทธาของพญามังราย ตี้มีต่อพระพุทธศาสนาหื้อคงอยู่คู่เวียงเชียงใหม่ตราบนานเท่านานครับ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบอกชอบใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อหมู่เฮาชาวแวร์ อิส วัด วัด ได้มีก๋ำลังใจ๋ถ่ายทอดเรื่องราวความเป๋นมาเกี่ยวกับวัดวาอารามของจังหวัดเจียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียงกั๋นสืบต่อไปครับ ขอบคุณครับ